สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูรันในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติกันนะคะ ซึ่งวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมของทุกๆ ปีนะคะ แล้วนักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมวันที่ 18 สิงหาคมจึงต้องเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีการไขข้อสงสัยมาให้นักเรียนได้ทราบกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ช่วงสาระน่ารู้วันวิทยาศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในอดีตวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์ไทยในรัชกาลที่ 4 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ณ ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่พระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาไว้ล่วงหน้า 2 ปี ครั้งนั้นมีแขกบ้านแขกเมืองจากต่างประเทศ พร้อมด้วยประชาชนชาวไทยได้รอชมปรากฏการณ์ดังกล่าวด้วย และในวันนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นจริง ดังที่ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้า 2 ปีอย่างแม่นยำ ทำให้พระอัจฉริยภาพของพระองค์เป็นที่เลื่องลือทางด้านวิทยาศาสตร์ ต่อมาคณะรัฐมนตรีตลอดจนปวงชนชาวไทย จึงยกย่องและเทิดพระเกียรติพระองค์ให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติสืบมา นักเรียนทราบกันไหมคะว่าสุริยุปราคาคืออะไร สุริยุปราคาหรือสุริยคราสเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นในเวลากลางวัน โดยมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เกิดจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันหรือแนวเดียวกัน ทำให้เงาของดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ คนบนโลกจึงเห็นดวงอาทิตย์มืดไปชั่วขณะ และเมื่อดวงจันทร์ได้โคจรผ่านไป ดวงอาทิตย์ก็จะกลับมาส่องสว่างเหมือนเช่นเคย เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับช่วงสาระน่ารู้วันวิทยาศาสตร์ งั้นเราไปช่วงต่อไปกันเลย ช่วงเรื่องวิทย์จี๊ดสุดๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับครูรันและ
ครูโบค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองคนก็มีกิจกรรมการทดลองสนุกๆมาฝากนักเรียนนะคะ การทดลองของเราก็จะมีชื่อว่า
ลาวาแลมค่ะ หรือว่าโคมไฟลาวานะคะ
ใช่ค่ะการทดลองลาวาแลมก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังต่อไปนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์แรกเลยนะคะ ก็จะเป็น ภาชนะสำหรับใส่สารเกี่ยวกับการทดลองนะคะครูจะเลือกใช้ภาชนะที่มีขนาดใหญ่นะคะ เลือกเป็นแก้วทรงสูงกับ ขวดลูกชมพู่ค่ะ ต่อมาที่ขาดไม่ได้จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ คุณครูจะใช้สีแดงกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเอง และหลอดหยดค่ะใช้สำหรับหยดสารต่างๆ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำมันค่ะ แล้วก็ น้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะก็คือ
ยาเม็ดฟู่นะคะ โอเค
ไปทดลองกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทน้ำลงไป1ส่วนเลยค่ะครูโบ เทน้ำลงไปแค่1ส่วนนะคะนักเรียนมาดูกันเลย จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปนะคะ เทน้ำมันลงไป5ส่วนค่ะนักเรียนเทน้ำมันลงไป5ส่วน แล้วเราก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงกันเลยค่ะเมื่อเราทิ้งไว้สักพักนะคะ ก็จะเห็นการแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันนะคะ ซึ่งน้ำมันจะอยู่ด้านบน สาเหตุนี้เป็นเพราะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเลยลอยตัวอยู่ด้านบน ส่วนน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันเลยจมอยู่ด้านล่างนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะครูโบหยดสีผสมอาหารลงไปได้เลยค่ะหยดสีขึ้นมาเลย จากนั้นก็หยดลงไป หยดลงไปเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะนักเรียน เห็นไหมคะ สีผสมอาหารจะตกอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ สีเราต้องรอเวลาให้สีค่อยๆตกลงสู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าในสีผสมอาหารมีส่วนประกอบของน้ำซึ่งน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันนะคะ จึงจมตัวอยู่ด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำยาเม็ดฟู่ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีละเม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะรอยาเม็ดฟู่ทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ จะเกิดเป็นฟองอากาศลอยตัวขึ้นมานะคะ ผสมกับสีผสมอาหารที่เราได้ใส่ลงไปนะคะ
ให้นักเรียนช่วยกันสังเกตค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่นักเรียนมองเห็นอยู่นี้เกิดจากการทำปฏิกิริยากันระหว่างยาเม็ดฟู่กับน้ำนะคะ ซึ่งทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นฟองอากาศลอยขึ้นไปด้านบนผิวน้ำ และน้ำจะผสมกับสีผสมอาหารจากด้านล่างก้นขวด ลอยตัวขึ้นเป็นหยดสีขึ้นไปด้านบน และเมื่อลอยไปถึงผิวด้านบนสุด ฟองอากาศก็จะแตกตัวออก จะสังเกตได้ว่าหยดน้ำจะค่อยๆตกลงมาด้านล่างเหมือนเดิม เราจึงเห็นว่าของเหลวสีสวยในขวดนี้มีการเคลื่อนที่ไปมาจนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่ที่ใส่ลงไปในขวดนั้นนั่นเอง
โอเคค่ะมาดูกันว่าลาวาแลมหรือโคมไฟลาวาจะเกิดการเปล่งประกายเหมือนโคมไฟจริงไหมมาดูกันเลย
จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณครูทำการปิดไฟหรืออยู่ในที่ที่มืดลงนะคะ โคมไฟของเราก็จะเกิดการเรืองแสงในทันที เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่ เราจึงเรียกการทดลองนี้ว่าโคมไฟลาวาหรือลาวาแลมป์นั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการทดลองลาวาแลมป์ในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกกันใช่ไหมคะนักเรียน ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย